โทรศัพท์
คือคืออะไรนะ
เออ
อ่า T T W X N K M T W X N T Y O N E เห็นไหมอะไรยัง กูถาม
เออ
ไอ้เหี้ยไก่มานี่ดิมาข้างหน้าเลยมึงอะมาแสดงเลยมานี่
ไปขุดมาจากหลุมอะ
เดินมานี่เพื่อน เฮ้ยมึงได้ยินป่ะไอ้สัตว์เฮ้ยพูดดีๆด้วยนะเพื่อนมานี่ไหนมึงทำอะไรกับมันเนี่ยเมื่อวานมึงทำดิ
มองหาท่าไม่เจอแล้ว
มึงถามน้องมึงสิทำอะไรกันเหรอเมื่อวาน
มันแพ้ก็เหรอวันนี้
แพ้พี่แพ้แพ้
เป็นเขา
ไม่มาเขาแพ้พี่เขาแพ้
แม่มึงล้อหลอกเหรอเนี่ยคืออะไร
มันไม่เต็มเหรอ
ไม่ไหนไหน ไม่ไหนมึงทำแบบเมื่อวานที่เกิดเรื่องเนี่ย
แล้วเราลิงกลับมาละ
เต็มแต่เราเราหกเรา
ไม่คือมึงล้อหลอกใช่ไหมเนี่ยเดือดเลย
มองหาท่าไม่เจอ อยู่ไหนวะ
ไม่แต่เล่นดีนะน้องเอ้ยให้มันเรียกมารวมเลยดิน้องจะได้คุยทีเดียวแต่วันนี้เล่นดีเล่นดีเอาเพื่อนอย่างเงี้ยมึงแค่เอาเพื่อนขึ้นมา
ตามทุกคน
ตามทุกคนมาได้ขอคุยก่อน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 นิดเดียว
ใครอยู่ใครอยู่
เอ้ยมามามารวมหลังอันนี้ดิ
ใช่ใช่มารวมนี่มันไม่มาหรอกไอ้เหี้ยไม่กล้ามาเราหรอกไอ้สัตว์หนีหัวซุกหัวซุนแล้ว มารอไฟหลังรีอย่างเดียวอ่ะ
ไฟสองเราไม่ได้เปิดปากอีพีป่ะเราปักปะ
ไม่ได้ปากมันปาก
อุ้ยโอเค
ไม่เมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมไปซื้อมาแล้วอยู่กับไอ้พีทใจเย็นไม่รอบนี้เราไม่เอาแค่ตัวหลุดเอาเว้ยเรารอปักของมันเลย
ใหญ่
ใช่ใช่รอกลุ่มใหญ่เลยรอบเนี้ย
คือไฟมันตายกูพูดจริงนะ มันกล้าจัดเลยเหรอ
ไฟแม่งนิ่มจัดเลย
ไม่คือเมื่อกี้คือกูเกิดมาบุ๊กตอนแรกอะเราเล่นหลังเยอะกูเกิดมากูตะโกนให้มันดันแบลเพื่อนไง
รู้ไหมว่าผมใจเสียแค่ไหนตอนที่ไม่มาไม่มาเพื่อนทั้งทีอะ
ใช่ก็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 ใช่ไงก็พี่บอกบอกให้มันดันกันขึ้นมาข้างหลังอะ
ไอ้เหี้ยโทรมึงถือมันก็คงจะติดด่า
ผมคิดว่าโดนคืนไปแล้วด้วยตอนแรก
ไม่กูเรียกไปแล้วไอ้ควายเพื่อนมาแล้ว
มึงอยู่ข้างบนกับกูอ่ะเฮ้ยไปเชี่ยเสียดายแค่ทำอะไรกับเพื่อนแม่งวิ่งเจ้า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 อยู่ไหน
ไม่มันก็เหลือแค่บิลลี่ตัวเดียว
ไอโทรมาชุบนะ ดีนะไอโทรมาชุบกูอะ
กูชุบมึงไม่ใช่เหรอ
แม่กลัวกลัวมึงสองรอบนะบิลลี่อ่ะมึงเคลียร์ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กมาด่ากู
มาหมดแล้วนะ
ไฟใหญ่กูไม้ลั่น
มากันหมดแล้วมา
มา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 
คุยคุยคุย
ไม่ไม่คือเมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เล่นเล่น แป๊บนึงนะเงียบนะขอพูดก่อนเมื่อกี้เล่นดีกันแล้ว แต่แบบมึงมึงดูด้วยมึงอย่าเล่นหลังกันเยอะเกินมึงทะลุไปเอาเพื่อนด้วยมันตอนแรกเราโดนมาแล้วเว้ยมาเพื่อนเราไปข้างหลังโคตรเยอะเลยมึงดูรอบๆหน่อย โอเคไหม
บอนไปยิงลีให้อ่ะ
ใช่
ถ้าไม่มีบอนนี่สวย
ใช่ใช่คือมึงมึงหลังบ้านอ่ะมึงไว้แค่สองสามคนพอถ้ามันจะมาชุบอ่ะแล้วมึงไปเอาเพื่อนรีค่อยกลับมาตีมันอีกรอบก็ได้ มึงไม่ต้องห่วงเยอะเข้าใจเปล่า
อ่าแล้วก็อีกอีกเรื่องเรื่องอุ้มเรื่องอุ้มกูขอเรื่องอุ้มยื้อยื้อหน้ากว่านี้หน่อยอย่าเกมอย่าเกมอย่าเกมเกมเร็วไปหน่อย
ไม่ไม่ตำไม่ป้าตำตำรวจอ่ะปืนปืนมาแล้วนี่หลังรีตำรวจมาน้อยปืนมันโหดเว้ยตำรวจปืนยิงล้อได้ปืนมันไกล
ไว้เหี้ย
ตำรวจมันใช้ปืนบวกไว้มันมี
ใช่มันปืนบวก
ไม่ก็พยายามหน่อยแบบว่าพยายามแบบรู้ว่าไม่ไหวก็คือขึ้นเขาโดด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 อย่างเดียวเว้ยถ้าสมมติพยายามยื้อให้ได้มากที่สุดแล้วก็เวลาจะเกมขอแบบพูดหน่อยว่าจะเกมตรงนี้นะจะเกมตรงนี้นะเพื่อจะได้รู้ว่าตำรวจอยู่ไหนเยอะแล้วเพื่อจะได้หนี
อุ้มเมื่อกี้กูพลาดเลยเฮียแม่งไม่ฉีดรถเว้ย
ไม่แต่แต่อย่าลืมนะที่เนี้ยมันมันนี่ไม่ได้นะมันคือมันยังไงเขาเรียกว่ามันลูปมันไม่ได้คือถ้าเพื่อนจะเออเรามาเอาเพื่อนก่อนดีกว่าแบบ
ใช่ไม่
รอขัด
แต่เอออ่ะมันมีเรื่องนึงคือถ้าเราจะไปลูปแบบเมื่อก่อนที่แบบเป็นลูปทะเลทรายไม่ได้ไม่เปิดเคอร์ฟิว
ใช่ใช่มันเปิดเคอร์ฟิวเดี๋ยวนี้มันเปิดเคอร์ฟิวงั้นเราเปลี่ยนแผนก็คือใครที่มึงอุ้ม
แล้วก็ช่วยเพื่อน
ใช่อุ้มแล้วปุ๊บรวมกรุ๊ปรอช่วยใครอยากเกมมึงบอกใครมึงโดนตำรวจหรือเพื่อนไล่มึงบอกเดี๋ยวกรุ๊ปใหญ่ไปคัดให้ไปรอ trade ถ้าเขาเปิดวงแดงไม่ต้องสู้ออกเสียเยอะไม่ต้องเสียไม่ต้องเสี่ยงโอเคปะยอมเกมไปไม่ต้องเถียงอะไรกับมันด้วยในวงแดงอะเราแค่ออกจากวงแดงปล่อยให้เพื่อนเกมไปแล้วก็รีใหม่แค่นั้นโอเคไหมรู้เรื่องนะแบบไม่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับวงแดงอะไม่ต้องไปตีตำรวจด้วยไม่ต้องยื้อคือออกมาแล้วไปช่วยเคสใหม่เกมช่างมันอุ้มใหม่ตีอุ้มใหม่แค่นั้นชิวๆเพื่อนเราไหวแค่นั้นแค่นี้แหละที่จะบอกอะหลังรีของเข้าเร็วๆนะเว้ย
อ่ะไอ้เหี้ยไข่
อย่าเหม่อนะไอ้เหี้ยไข่มึงมานี่ต่อเลยที่คนอื่นก็ตั้งแต่ตมได้เลยเดี๋ยวพี่มีธุระกับไอ้เหี้ยไข่แป๊บนึง
ตมเจอ
ตมเลยเจอหลังรีขอเร็วๆนะเว้ยหลังรีขอเร็วๆนะ
เพิ่งเยอะอ่ะมึงยังไง
มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงทำท่ายังไงเมื่อวาน
หาไม่เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลังรีค่อยว่ากัน
กดดิ
มึงกดดิมึงทำไงเมื่อวานอ่ะฮะ
มึงพูดได้ว่ามึงพูดได้ว่าอะไรไหนมึงพูดทุกอย่างที่พูดมึงพูดขึ้นมาดิอ่ะมึงพูดก็ได้มันห้ามพูดดิอ่ะ
อ่ะมึงพูดก็ได้มึงไม่ต้องฆ่าขุดก็ได้อ่ะมึงพูด
เรื่องที่โดนอ่ะมึงพูดได้ว่าอะไรอ่ะ
หาหนอนนะ
อ่ะมึงพูด
ไม่กูบอกหาหนอน
อะไรอีกไม่ได้แค่นี้
เห็นเห็นเขาบอกว่ามึงขับเดี๋ยวจะหา
เออมึงมึงเอาท่าขับมึงด้วยเอาแบบทุกอย่างอ่ะก่อนที่จะโดนอ่ะอะ
ไม่เอาเพื่อน
มึงยังงอมทำพี่อะไรมึงยังงอมหรือโดนพวกกูกระทืบมึงเอาไง
หาหนอนเฉยๆ
ไม่
ไม่
เสียงขำ
มานั่งกูต้องมานั่งกุ้มใจไหน
เออกูต้องเนี่ยน้องกูแบบมันโกรธกูหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเพราะใครกูสองคนเนี่ยเพราะใคร <laughs> มาล้อหลอกบุ๊ก
บ้านมารีกี่โมงวะ
มึงจะทำอะไรก็ทำทางนั้นนะกูไม่คุยกับมันละสาระเลย
ดูดิ
ไปละกูไปละ
มันโกรธมึงจริงนะ
ไม่ไม่
มึงล้อหลอกเหรอ
กูบอกว่าหาหนอนแถวนี้มีหนอนไหมมีหนอนบ้าเปล่าแล้วกูทำท่าขุด
อืม
แล้วเหมือนมีคนชุบมันขึ้นมามั้ง
แล้วกูบอกว่าอะไรก่อนก่อนจะ
เออก่อนพวกกูจะไปอ่ะบอกว่ากูบอกว่าไงเออแล้วยังไงอีก
ดูแลน้องๆ
เออ
กูไม่กูบอกว่าอะไรแหลมได้
แหลมได้อีกอีกแค่ไม่กี่วันอ่ะกูขอแค่สามวันอ่ะสามวันอ่ะเอาง่ายๆสามวันอ่ะ
มึงแล้วมึงตอนไหนมึงเห็นไหมนะว่าพี่เฟย์เขาต้องไปนั่งหานู่นหานี่ดิ้นรนไหนเฮียมาช่วยมึงเนี่ยไอ้สัส
กูไม่เก็ต
เออ
ตอนแรกเห็นมันตีไฮคิวแล้วอยู่ดีมันมาเราเฉยเลย
มันไม่เกี่ยวหรอกมึงก็แล้วมึงไปนั่งกูบอกว่าอะไรมึงเรามึงเราได้แต่มึงก็ดูด้วยว่ามันจะโดนหรือไม่โดนอ่ะมึงก็รู้มึงก็เล่นมากี่ปีแล้วมึงก็โง่อ่ะถ้ากูพูดจริงๆอ่ะ
เอาง่ายๆถ้าพูดแบบมึงก็เสียเหลี่ยมมัน มึงทำอะไรมึงทำได้พวกกูไม่เคยด่าแค่มึงอย่าเสียเหลี่ยมมันแค่นั้นพอมึงก็รู้นี่อย่างที่กูกับไอ้บุ๊คเคยบอกมึงว่ามึงก็รู้ว่ามันกับไอ้เหี้ยแก๊งส้นตีนอ่ะมันเป็นยังไง
เออไม่แต่มึงแต่มึงแต่มึงดีอย่างนึงคือมึงไม่หัวร้อนแล้วเนี่ยแต่มึงเนี่ยคือติดอย่างนี้แหละคือไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเดี๋ยวมึงถือจะมึงให้เนี่ยไอ้เหี้ยตุ่นนั่งดูมึงไหมเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยถ้ากูไม่อยู่เดี๋ยวกูให้ตุ่น
เออมึงให้ตุ่นเนี่ยมึงให้พวกไอ้ตุ่นไอ้พี่โดนมันด่าไหมเดี๋ยวเวลาโดนทอนเอาไหม
เออเดี๋ยวกูจะให้
เอาไหมพวก
เดี๋ยวกูจะให้มานั่งดูมึงอ่ะแบบว่าเออมึงอย่าแหลมหน้านะให้มันปรับทัศนคติ
เออถ้าถ้ามึงแหลมมึงโดนมันกระทืบเอาไหมเอาอย่างงี้ไหม
ไม่ได้แหลม
ให้มันด่ามึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้แหลมคุยเลยไม่ได้แหลมมึงจะโดนมันกระทืบไหมเนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยไม่ได้แหลมคุย
ตุ่นแล้วอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
มึงทิ้งเลยเหรอตุ่น
เฮ้ยผมก็เด็กท้องโบกไงแต่ไม่
ไอ้เหี้ยเมโทรตัวมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยเมโทรอ่ะ
ไม่ไม่กูอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยตะพาไอ้เหี้ยตะพามันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เออไอ้เหี้ยไอล่าแม่ง
มันใช่ไหมมันมันตัวมันใช่ไหมคือตอน
ไม่ไอไอล่ามันเป็นคนดูหลักฐาน
แหมไอ้สัตว์
ไม่แล้วตอนเรียกตอนคุยอะไรไม่มาเนาะไอสัตว์
ไม่มึงเอาเอาอย่างงี้นะจบจบจบมาต่อเดี๋ยวกูพากระทืบแม่งต่อไอ้เหี้ยไอล่าเหี้ยเลย
เดี๋ยวกูจะบอกนะคือถ้ามันไม่คือถ้ามันไม่ไม่ไม่โดนตำแหน่งเป็นแบบเทปัจจรถกับออกทีซีกูกระทืบแม่งด้วยทีซีอ่ะเดี๋ยวหาเงินไอสัตว์กูฉุดแม่งทิ้งด้วยตอนเนี้ย
แม่งตอนเรียกคุยไม่มาแต่ตอนแก๊งกูจะโดนกระทืบมึงมาเลยแหละแม่งมึงเอาง่ายนะมึงรู้แค่นี้มันก็รู้ว่ามันมันอคติกับแก๊งเราไหมแค่นั้นแหละมึงมึงฟังกูนะแค่นี้มึงก็รู้ละ
ไม่แล้วกูไม่
มึงไม่ได้พูดอะไรเลย
ตอนแรกตอนแรกกูจะไม่อะไรนะกับพวกทีซีกูห้า
เฮียนี่กูอยากตบกับบาลแม่งชิบหายเลยนะไอ้เฮียเดี๋ยวมึงเจอกูมึงมึงเดี๋ยวรอบนี้กูให้มึงสองอาทิตย์เต็มเต็มอ่ะเอาง่าย
ผมไม่โทษ
โทษมึงอ่ะโทษมึงอ่ะเด็กท้องโบมึงอ่ะ
ไม่แล้วมึงเป็นเฮียหน้าเหมือนกันเลยเนี่ยมึงสองคนอ่ะอย่าเพิ่งนะมึงใครกับใครเนี่ยไอ้เฮียหัวขาวเนี่ยไอ้เมโทไอ้เฮียนี่ใคร
ๆเออพี่พายุเปล่าไม่ใช่ไอ้เจนาย
เจนาย
เจนายพี่ตรงตรงอีกตรงนึงได้ไหม
มึงเป็นฝาแฝดอะไรเนาะแต่กูจำแต่กูจำไว้ก็ได้
ไม่แล้วเมื่อวานที่บอกกันห้ามกันเนี่ยมึงห้ามกันไหม
ห้าม
ห้ามห้ามครับ
อ๋อห้ามเหรอ
โอ้ร้องห้ามกี่โมง
ห้ามดิพี่ก็ไปช่วยกันนั่งกดอีโมอยู่
อ๋อไม่ใช่กดอีโม
อะไรอ่ะ
ห้ามยอมอ่ะห้ามยอมอ่ะ
พี่ฟังผมนะตอนมันตายอ่ะพวกผมใส่กันหนักเลยแหละ
ใช่เหรอ
ไม่แล้วแล้วแล้วมึงเห็นแล้วว่ามันมีตัว
ไม่มึงมึงก็รู้นะว่าตัวต่อไปจะเป็นใครอ่ะมึงก็รู้นะไม่ต้องให้กูพูดนะ
มันตายหมดมันไม่มีทางรู้แต่ที่รู้อ่ะพอทีตี
ไม่ไม่ไม่กับไม่กับอีกอีกตัวหนึ่งอ่ะกับอีกตัวหนึ่งมึงก็รู้นะ
ฟังกูนะหลังจากนี้นะมึงก็รู้นะเราต้องกูเอามาเลยนะหลังจากนี้
เออมึงมึงก็รู้มึงก็รู้นะว่าหลังจากเนี้ยไอ้เหี้ยตัวไหนตัวต่อไปอ่ะ
ข้าว
เอาง่ายๆคือถ้ามึงไฟกันแบบเนี้ยมึงไม่ต้องกลัวใครเลยในเมืองเนี้ยมึงกูบอกให้มึงไม่ต้องกลัวใครเลยถ้ามึงไฟกันแบบเนี้ยจริงๆกูพูดเลย
ไฟนี้ไฟนี้กูกับไปรีก็จะพันแปดเอ็กซ์สามดีเอาให้หมดเอาง่ายๆ
นี่ เอ็กซ์ สาม ดี เอาให้
แล้วหลังจากนี้ก็ก็ไม่เป็นไรก็มันคิดว่ามันเจ๋งเดี๋ยวกลัวมันต่อแค่นั้นไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันติด
มึงก็รู้อยู่กับไอ้เหี้ยไหนอ่ะกูพูดอ่ะไอ้เหี้ยไหนมึงก็รู้อยู่
มันนั่งด่าเพื่อนกูน้องกูไอ้สัตว์ตอนกูยังแบบยังไม่มีอะไรสัตว์แต่มึงโดนไอ้สัตว์แต่แม่งรู้จักไอ้เหี้ยขยะ
มึงไม่รู้เหรอว่าเซตปีศาจกูรออยู่
อันนี้เอาปีโป้มาตีก่อนแล้วเนี่ย
แต่แต่ว่าแต่เมื่อวานกูกับไอ้บุ๊กฉุนจริงนะ จริงๆนะกูอยากกระทืบแม่งเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยแก้มแดงเนี่ยจริง
กูรู้จักบ้าแล้ว
ไอ้ลิงเหรอ
กูจะไปกระทืบแม่งจริงเลยไอ้เหี้ย
กูกูอยากไอ้เหี้ยนี่ผักก็หงายท้องแล้วมั้งกูว่า
กูโทรหาเฮียเลียเดี๋ยวกูบอกเขาว่าไอ้เฮียเนี่ยมีปัญหานะกับไอ้เฮีย
บอกไว้สดิบดีเออเราได้แบบอย่าหลุดอย่าร้อน เอาให้เลยอ่ะ แต่พวกมึงนี่กูก็ชอบจริงๆเลยบอกให้บอกให้ห้ามกันเนี่ย
กูรู้ว่ามึงไม่ร้อนแต่ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้พี่มาหลังสี่ทุ่มนะพรุ่งนี้พี่ต้องไปซ้อมกับหลายลักอะน้องชายพี่ต้องศึกใหญ่ก่อนขออนุญาตซ้อมก่อนนะหยุดมาหลายวันละถึงหลังมาสี่หลังสี่ทุ่มเดี๋ยวมา
มันร้อน มีใครอีกไหมวะไอเจนายขึ้นมายังเนี่ยไอไอเจก้า
เขาไม่ได้
นั่นมึงตัดผมทรงอะไรเนี่ยเพื่อนมึงทำทรงผมเฮียอะไรเนี่ย
ไม่ไม่คือเจไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาคนมาแทนไอ้บุ๊กก่อนก็ได้ถ้ามันไปซ้อมอ่ะมีมีสำรองสองสามคนเลยของเราอ่ะได้อยู่ใช่แล้วสี่ทุ่มค่อยมันมา มึงสำนึกผิดยังเนี่ย
สำนึกแล้ว
ไม่แล้วเวลาแล้วไม่แล้วเวลาแล้วเวลาแกงเวลาแกงทานหนึ่งมึงด่าไปเลยแบบกูเล่นแกงครับไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่ง
เออมึงบอกเลยกูจะเล่นยี่สิบยี่สิบมันมันหาใครหนึ่งหนึ่งมึงบอกเลยกูไม่เล่นกูจะเล่นยี่สิบยี่สิบมึงพูดอย่างนี้เลยมึงพูดไปเลยกูจะเล่นยี่สิบยี่สิบ
เนี่ยตอนเดิมพันได้
และและอีกอย่างหนึ่งมึงบอกว่าถ้ามึงอยากหนึ่งหนึ่งนู่นอ่ะมึงไปเล่น Warzone อ่ะเผื่อมึงโพสหาเลยหนึ่งหนึ่งที่ Warzone อ่ะมึงบอกอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยใช่เหรอผมลั่นเหรอ
หนึ่งหนึ่งอ่ะลุมพินีอ่ะ
ใช่เหรอผมลั่นเหรอโอ้ขอโทษ
มวยวันอะ
ไม่เอา ผมลั่นเหรอไม่ลั่น
ไม่เป็นไรพี่ผมข้างมีด
เออขอบคุณสามโพธครับ
ไม่ก็มึงก็
มึงนี่ตัวดีเลยนะกูบอกอะไรไหมไอ้เหี้ยเมโทรนี่อีกตัวนะมึงนะมึงมึงมึงมีไหมเนี่ย
มึงอ่ะกูเห็นมึงนั่งนั่งเก้าอี้เท้าขากูว่าตั้งจอบกูเลยแหละ
พี่ฟังนะคือมันอะเอาศพมากองกันหน้าเก้าอี้ใช่ไหมผมกับพี่ตุ่นกันนั่งเลยเก้าอี้โต๊ะนั่นน่ะ แล้วนะพี่พี่ไข่ก็เอาจอบไปขุดมันอ่ะ
แล้วแล้วพูดอะไรบ้าง
เก็บขยะเก็บขยะหาหนอนหาไส้เดือนอะไร
คือเอาง่ายๆผมผมเป็นคนตั้งกล้องอ่ะ
เก็บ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 
ได้เหรอน้อง
ตั้งกล้องอ่ะเมื่อวาน
ดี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 
สวยสวยชอบชอบ
ผมเล้าพังอ่ะ
รู้ไหมตอนแรกกูจะปล่อยมันโดนกระทืบมัน
เออพวกกูอ่ะกูอ่ะมึงเห็นตอนที่กูพิมพ์อ่ะมึงว่ากูฉุดไหมล่ะกูโคตรฉุดมาเลยกูอยากกระทืบแม่งตอนนั้นด้วยไอ้เหี้ยแก้มแดงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราเราพี่เฟิร์ส
กูโคตรหัวร้อนเลยตอนนั้นอ่ะ
พี่เฟิร์สเขานั่งโทรหา
พี่ไข่พี่ไข่ผมบอกกันนะคือผมไม่ได้จะทิ้งพี่นะในกลุ่มอ่ะแต่ว่าถ้าผม
เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์
เปิดธรรมะฟังเลยแหละ
มาตลอดมาตลอดไอ้เหี้ยเนี่ยตลอดจัด
ฟังเลยแหละ
ไม่แต่มึงไม่ต้องแปลกใจหรอกกูกับบุ๊กด่าแบบนี้ประจำพวกกูด่ากันเล่นมึงก็เห็นอยู่เวลาพวกกูด่ากันเล่นอ่ะไม่มีอะไรหรอกไม่ได้โกรธมันหรอกเพราะพี่ด่าแบบนี้ประจำเผื่อไม่ชิน
โกรธกันเรื่องของพ่อมันอ่ะ
เออ มึงดูมึงดูมันล้อหลอกมึงบุ๊กก็ก็ดูเอา
ปล่อยมันกูกูไม่กูจะไม่คุยกับมันจริงแล้วกูกูจะเวลามันมีอะไรกูจะเงียบให้มันทำเลยอยากรู้เหมือนกันชีวิตมันจะเป็นยังไง
อ๋อมีมีคนบอกว่าไอ้ไข่บอกว่าหนอนหนอนไม่ดิ้นแล้วหรอหนอนหมดแล้วหรอบอกงี้ด้วยหรอ
โอ้โอ้โห
กูขำมึงเลย
ไม่
แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงพูดเมื่อกี้มึงบอกแค่ว่าอะไรมึงพูดว่าหาหนอนหาหนอนเหี้ยอะไร
มึงเจอไหมล่ะหนอนเนี่ยหนอนสามสิบใบเนี่ยมึงเจอไหมล่ะ มึงเจอไหมล่ะหนอนสามสิบใบเนี่ย เฮ้ยขอบคุณครับพี่โอ้ยสี่เดือนแล้วพี่ไมค์ขอบคุณครับผมมา stream บ่อยๆแล้วผมผมมีเคลียร์กับไอ้เหี้ยแก๊งต่อไปเดี๋ยวมึงรอเลยไอ้สัตว์
เสร็จกี่โมง ไม่ไม่รู้เรื่องรู้ความ
จัดให้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยหาหนอนเป็นไงล่ะได้ไหมล่ะหนอนอ่ะมันเอาให้เลยแหละสามสิบใบอ่ะ
แหละกูมาทีสี่ฮะอะไรนะยี่สิบ
อะไรนะเซนอะไรนะยี่สิบเอ็ดเฉยงง
ตอน
งงอ่ะงงเติบอ่ะ
ตอนแรกมาดีซีเห็นไฮคิวยืนยืนแบบ
อ๋อก็คือก็ยังขับอยู่หรอตอนนั้น
ตอนแรกขับอยู่
ไป
อยากครับอยากมันรอรี
ให้เราเดินให้เราเราไปอยู่ทาง
ลงไปข้างล่างคือกูจะไปต่อแหละ
เหวอพี่ไข่เหวอ
รู้อยู่ครับรู้อยู่รู้มืออยู่รู้มืออยู่
เงียบเลยว่ามันกลัวโดนใส่ด้วยนะใช่ไหม
ใครนะ
ไอ้กวินอ่ะ
เออเงียบเลย
มันเงียบ
ไม่มันจะมันจะเสียงดังได้ไงว่ามันไม่ไฟไม่ชนะเราเลยไอ้เหี้ย
พี่ผมบอกเลยนะ
ลั่น
กูลั่นเลยเหรอ
คือแบบว่าเราโดนนะ
ใช่เหรอเสียงกูลั่นไฟไหม
กบไฟเลยแหละ
ไม่มันเสียงดังมาไง
ไม่โทษโทษแต่แต่แต่เหี้ยเล่นดีแล้วแม่งมึงไปด่ามันทำไมเลยไหนโง่
เอาก็มาด่าเรามาด่ากูไอ้เหี้ยมาด่ากู มันบอกว่าไอ้เหี้ยควายมันจะหมดแล้วมันชุบอยู่มันด่ากูเนี่ยกูก็เอาเลยแหละ
ไม่ละไม่แล้วตอนมึงด่าใช่ไหมแล้วกูก็งงว่าทำไมมันไม่สวนกูเนี่ยก็มันดีมันไม่ด่ากูกูไม่อยู่กูก็เอา
ก็มันด่ากูไงตอนนั้นกูชุบอยู่ไอ้เหี้ยหลังไฟมันด่ากูหลังจากนั้นกูตื่นมากูใส่ให้หมดอ่ะตรงนั้นอ่ะวงนั้นอ่ะ
งั้นกูจะได้ด่ามันด้วย
ก็มันด่ากูก่อนอ่ะกูกูบอกแล้วคือใครดีกูกูดีหมดแต่ถ้ามันหลุดด่ากูก่อนกูเอาหมดกูไม่สนใครทั้งนั้นอ่ะ
แต่ว่าอย่างนี้เลยเมื่อวานไอ้ไม้ก็ลั่นพี่เฟิร์นไปอ่ะ
กูเอามาแล้วไม่ก็มันด่ากูก่อนอ่ะไอ้กูก็ว่าอยู่มันมันไม่พูดแต่ตอนนั้นมันด่ากูเว้ยมันไม่รู้ว่าเป็นกูหรือเปล่าวะ
ตรงไอ้ไอ้ตรงนั้นมันยังลั่นใส่กูอยู่เลยตีหัวแม่งไงเด็กเหี้ย
ไม่ก็ก็ก็มันลั่นใส่กูก่อนอ่ะกูตื่นขึ้นมากูก็เอาให้เลยแหละตรงนั้นอ่ะไอ้เหี้ยก็เสียงมันนั่นแหละไอ้เหี้ยหัวเขียวไอ้เลน
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ไอ้วรกิจ
มาอ่ะ อ่ะฮะ เอาอ่ะ
เป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
ภาษาใต้ได้ได้บิวไอ้ภาษาใต้เลยกูลืมแล้ว
กูเครียด
ภาษาใต้ต้องด่าแล้วเยอะนะบิว
ใครเฮ้ย
โอเค
โอเคซี่อ่ะ
บิวต้องด่าเลยนะ
ไอ้สัตว์ว่ากูกูพูดอ่ะไซส์ใหญ่กูลั่นจริงกูเอาไปสิบเจ็ดหัวไม้กว่าอ่ะ
เบาเสียงไว้แบบนี้
ไม่อยากจะโม้อ่ะ
แต่ว่าตอนห่อไปชนปั๊มตาย
โอ้ยเย็ดอ่ะ
ไม่บุ๊กบุ๊กกูอยากเต้นท่านี้บุ๊กบุ๊กเมื่อไหร่ไปร้านเหล้า
แบบไม่ได้นัดหมายอ่ะแค่เพลงขึ้นเดี๋ยวพวกเนี้ยบอกเลยแบบไม่ไม่ต้องนัดหมายไม่ต้องนับอ่ะ
บุ๊กเมื่อไหร่ไป
ขอแค่เพลงขึ้นเหรอ
ท่านี้เนี่ย
เอ๊ะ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  ขอแค่เพลงขึ้นเดี๋ยวพวกเนี้ย
เอาไมโครโฟนไปเปิดนะพี่
โอ้ต้องท่านี้ไม่ใช่หรอพี่
เนี่ยเสียงผมดังหรอผมปรับไมค์ร้อยไงเดี๋ยวผมเบาเสียงผมก่อนแล้วกันตอนไฟค่อยเพิ่มเนาะ เออผมปรับเสียงผมปรับไมค์ร้อยอ่ะไอ้ดังเบาเบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่เลย
เออ
เออ ไป
อ้าวอ้าว
จุดกินแล้วเว้ยจะจุดกินแล้วเว้ย
ไม่เวลาไฟไงผมบอกแล้วถ้ามันลั่นเออลั่นมันแค่นั้นเอง
อันตอบพูดตาหลายอ่ะ
เอาหวยตีขอตี
แต่แต่ผมว่าแต่ไอเลนอ่ะไอเลนอ่ะมันน้องผมแต่มันด่าผมมาก่อนตรงนั้นผมก็ด่าแม่งหมดอ่ะผมด่าสาดเลยเลย แต่ไอเลนแบบมี
ฮัลโหลพี่โทเต้นโอซีเหรอพี่
ที่มาจากแก๊งผมไอเลนไอทูโตแล้วก็ไอฟอสอ่ะ
ส่งเทดีแต่แพ้ไทยรีมิกอ่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะสงกรานต์เราอยากเล่นสงกรานต์แล้วอ่ะ
ไม่แล้วแล้วแล้วจะใส่แว่นส้มไหมเพื่อนมาหาผม
ไม่ไม่ได้เต้นโอซี
เออจะมาหากูไหมจะใส่แว่นส้มไหม
ก็บอกก็บอกแล้วก็บอกแล้วนี่คือเอาให้แต่ตอนแรกที่ผมแบบยอมมันอ่ะผม
ไม่ผิดไม่ผิดไปจริงอ่ะไม่ผิด
ที่ยอมมันอ่ะคือแบบ
บัวนะ
ไม่ได้ว่าจะยอมหรือแต่แค่ผมแบบติดติดรับปากไอ้เพื่อนด้วยไงผมเลยพูดว่านี่ไง ก็เลยแบบยอมไปก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวได้ตีมัน ไม่เบาพอปรับเสียงอ่ะเอาเดี๋ยวปรับร้อยแล้วกัน ฮัลโหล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 ได้ยินปะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ลั่นแล้วเหรอ สวย
ลำโพงไม่ต้อง
น้องพี่มีพี่น้อง ถ้ายังไม่ได้แต่พี่บ้านผมนะ
สวยพี่สวย
พอแล้วเดี๋ยวผมแต่ง โทรแล้วหนึ่งไหมเนี่ยโทร
ไอ้เนี่ยถ้ามันด่ากูเดี๋ยวกูเอาให้บุ๊ก ไอ้ตัวไหนไอ้ตัวไหนด่ามึงเดี๋ยวกูเอาให้ ขอแค่ขอแค่แบบมันมันด่าพวกพวกมันด่ามึงอะเดี๋ยวกูเอาให้อะ
พี่ไงพี่ไข่เจอหน้าแล้วพี่โด ตายเหี้ยนี่เลย
นี่เหรอท่านี้ได้เหรอ
ใช่ใช่
ท่านี้เลยแหละ
พี่เต้นตัวเต้นตัวตัวสิโดนล่าไอ้เหี้ยบิวกูจะเอามึงออกแก๊งนะบิว กูจะเอามึงออกแก๊ง มึงเล่นถึงสามทุ่มกูจะเอามึงออกแก๊งละ กูจะเอามึงออกแก๊งละกูจะเอาคนอื่นมาแทนมึงละมึงร้องดิ เวลามึงโดนออกมึงร้องดิ กูจะเอามึงออกแน่ มึงร้องดิกูจะเอามึงออกแก๊งแน่ ร้องดิมึงร้องดิ กูเอามึงออกแก๊งแน่
เออ พี่บุ๊กอยากฟังคำแพงรีมิกอ่ะ
ทางอะไรนะ
คำแพงคำแพงรีมิก
นะน้องชาย
ไปเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
ใช่ครับ <coughs> ใน story มันก็แบบนี้แหละพวกพวกผมไม่มีใครโกรธเขาหรอกฝั่งนั้นอ่ะด่ามาก็ ไอ้ก็ด่ามาก็ด่ากลับจบจบก็เป็นพี่น้องกันแค่นั้นเองผมบอกไปแล้ว <coughs> เล่นแบบนี้แหละมันก็คือแบบเล่นอย่างเงี้ยจบจบปุ๊บก็ขอโทษกันจบแค่นั้นเอง เจอกันข้างนอกก็คุยกันปกติแต่ถ้าตีกันก็ต้องแบบนี้แหละมัน
กูจะโดนเหยียบไหมอาทีอ่ะ
เอามึงเรียกใครเพื่อนมึงเรียกใครเพื่อนเดี๋ยวกูเอามึงออกตอนนี้เลยตอนนี้กูเป็น leader แล้วด้วย แล้วตอนนี้กูบ้าอำนาจแล้วด้วยกูเป็น leader แล้วด้วย ใช่จะแพ้หรือชนะก็ชิว
ไอ้นี่นี่ท่าสิบท่าสิบท่าสิบกดท่าสิบท่าสิบแดนแดนแดนสิบแดนสิบแดนสิบเร็ว
ๆแบบนึง
เอ๊บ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  แดนสิบแดนสิบเอ๊บเอ๊บเออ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 
บุ๊กบุ๊กบุ๊กเหมือนเหมือนเพื่อนไม่ครบอ่ะบุ๊กบุ๊กมันมีตัวหนึ่งเหมือนเพื่อนไม่ครบอ่ะบุ๊ก มันมีตัวหนึ่งเหมือนเพื่อนไม่ครบเว้ย เหมือนเหมือนเพื่อนไม่ครบไปตัวหนึ่งอ่ะ
ใครมาไม่ใครไม่ใคร
เหมือนเหมือนเพื่อนไม่ครบไปตัวหนึ่งอ่ะ ว่าแต่ในไฟแม่งผมเอาไปอุตส่าห์อีโมไปสองแล้วนะไอ้เหี้ยเอ้ยมันพลาดตรงไปกดวายเว้ยมันเสียไว้โถเว้ยไปกดวายแบบเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้ข่วย
ไอ้ไข่ว่ากูใช้หัวทองหล่อไหมไข่ตอบกูดิ
ใช่ใช่
หล่อเพื่อนแล้วกูหล่อไหม ส่งมึงตอนนี้เลยเนี่ยบุ๊ก
บุ๊ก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 อ่าเนี่ยมันแซมมึง
กูไม่ได้หัวเสียอย่างนั้นกันไอ้สัส
ฮะ
สวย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  เด็กใจจริงๆเออ
บุ๊ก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 ท่านี้บุ๊ก
ท่าไหนวะ เดี๋ยวก็
มึงมึงไปทำท่านี้ใส่มันหรอมันเลยฉุดเนี่ย
ไม่มึงจำได้ไหมท่านี้
เออไอ้เหี้ยแม่งแล้วเกิดตอนที่ผมว่าลั่นกลางไฟผมยังไปกดวายอีกรอบหนึ่งไอ้สัตว์ข่วยเอ้ย จริงเดี๋ยวกูกูจะโยนแม่งคีย์บอร์ดกูทิ้งแล้ว แล้วแม่งผมไม่ได้โดนตัววายยังไงวะไอ้เหี้ย
เริ่มรำคาญละ
ไม่สนุกชอบเสียงลั่นๆอ่ะชอบ
เริ่มรำคาญละ
รำคาญใช่ไหม
เรารำคาญบุ๊กบุ๊กเรารำคาญบุ๊กเรารำคาญบุ๊ก
รำคาญใช่ไหมเพื่อน
อย่านะมันชุบไม่ได้นะทำไมต้องเป็นทำนิสัยแบบนี้ อย่าทำนิสัยแบบนี้นะ
อุ้ยอุ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
เดี๋ยวแบบรู้ใจมึง
เออ
ใช่เออก็
อย่าอย่าสกูปี้ดูยังไม่มานะบอกไว้ก่อนสกูปี้ดูมาอีกนะ
อัพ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 ไปอย่าไป
เอออย่าตีดิ อย่าตีตีทำไมเนี่ย
เออเอออัพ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 
ท่านี้
เอ้านิ้วพี่มันอ้วนไงได้
ไว้ก็บอกเลย
กูโทรไปหาทีซีตอนนี้เลยกูจะบอกว่าเอาไอ้มิวพี่ออกได้กูอ่านไปโดนเห็นแชทมึงพอดี ได้เดี๋ยวมึงได้ออกแน่ กลัวมึงออกแน่ไอ้มิวกลัวมึงออกแน่
เนี่ยนี่ก็มาอยู่กับดีเจไข่บางแสนนะครับ
กลัวมึงออกแน่ กูว่านิ้วกูอ้วนใช่ไหม
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินออกก็นะออกก็ให้มา
ท่าเหี้ยอะไรเนี่ย
ยังไงเธอก็ไม่รัก
เออ
เธอก็ไม่สนและมันไม่มีเหตุผลเมื่อเขานั้นก็ดีกว่าได้โปรดอย่าให้ความหวัง
อ๋อ donate ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แปะแปะลิงก์ให้น้อง เออสวยๆเออมันต้องมีคนแบบนี้
ไอ้โทรอกูมีเพลงให้ไข่แล้วทอง
มีลิงก์น้อง donate ไม่ได้เหรอนี่ มีลิงก์ เออเอายาฆ่ายาอมไหมพี่หน่อยน้องมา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 
เพลงไหน
รอก่อนรอก่อน
น้องรักน้องรัก donate มาก่อนน้องจะได้เป็นน้องรักมามามึงอยากเป็นน้องรักกูไหมมึง donate มาดิ แบบมันมีค่าพอจะเป็นน้องรักไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโดนตีขาโอ้
มันไปหาเพลงมาไปไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ย ดูท่าไอ้ตุ่นดิ
เรื่องนี้เป็นเรื่องข่าวเสื่อม
ใครใครใครที่ชอบท่าท่าใส่เอวเมื่อกี้ท่าที่เท่าไหร่น้อง พี่ชอบพี่ชอบไอ้ตุ่นท่าที่เท่าไหร่ตุ่น
ห้าเหรอพี่
พี่ชอบพี่ชอบท่านี้พี่ปักหมุดก่อน
ท่าอะไรอ่ะไม่ทอท่าอะไร
เรียนหลังเต้นอ่ะ
พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบท่านี้
กูไปทำท่าที่ใส่แม่ง
ท่าที่สองพี่
เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์
นะ
ท่าที่สองท่าที่สอง
ไม่ผมไม่ลงผมไม่ลงผม stream ต่อเลย
เปิดเปิดเปิดให้หน่อยดิมันคือท่าเพลงอะไรอ่ะ
เจ็ดเจ็ดเล่นสามสิบแบบเจ็ดศูนย์ผมไม่ลงผมไม่ลงยาวเลยวันนี้จนกว่าจะจะไปกัน
เมื่อกี้เนี่ยท่าที่มึงทำใหม่ท่าไอ้ท่าจุบบุหรี่อ่ะ
เพลงชูรัก
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงยาวยาวยาว เจ็บคอหิวข้าวด้วยเดี๋ยวผมผมขอเล่นจบก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปกินทีเดียว
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เพลงนี้ด้วย
ไม่คือวันนั้นแม่งแล้วผมรู้ป่ะคนดูผมผมไปผมไปเล่นโป๊กเกอร์ได้มาเจ็ดล้านนะ ที่ผมมีตังค์เนี่ยผมไปเล่นโป๊กเกอร์ได้นะเออ ผมผมไปเล่นโป๊กเกอร์ได้มาเจ็ดล้านด้วยใช่ไม่รู้ป่ะ ก็ไอไอไอตัวที่ให้ผมมาห้าแสนอ่ะมันมันเล่นกับผมจนมาโดนผมเจ็ดล้านอ่ะ เออร้อยอุ้ยบิวน้องรักของพี่โอ้ยสุดยอดสุดยอดน้อง มันต้องอย่างนี้บิวน้องรักเอ๊ะเล่นถึงสามทุ่มไม่เป็นไรหรอกน้องแก๊งเรามันไม่ได้รับอะไรขนาดนั้นน้อง มันก็มีสำรองอยู่
ฉันไม่
อ๋อดูเดี๋ยวผมเปิดให้ผมเปิดให้ถ้าจะดูย้อนหลังตรงนี้นะ บิวน้องรักเดี๋ยวนั่นแหละพี่ก็เข้าใจอยู่ถึงก็ได้เดี๋ยว ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรแก๊งเราไม่ได้รับอะไรขนาดนั้น
ไอโทเอาเบียร์ไหมโท
พี่โทรักหนูไหมคะ
โทเป็นชูรักเหรอ
รออะไรชูรัก
รักครับรักก็ไม่ผมเปิด เออเปิดย้อนหลังให้กัน ไปดูน่าจะดูได้นะครับย้อนหลังอะดูได้แล้ว
แม่งไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลยเว้ย
ดูได้แล้วย้อนหลังอะ
เอางี้เพื่อนผมหาแฟนนะให้ไข่นะใครจีบ
วิวน้องรักของพี่เดี๋ยวแป๊บแก๊งเรามันไม่มันมันไม่ค่อยรันเราอยู่ถึงสามทุ่มได้ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
โกรู้นะชอบแบบไหนอ่ะ
เออไม่คืออยากให้คนอื่นเล่นใช่ไหม เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจอยากให้คนอื่นเล่นเออพี่เข้าใจพี่เข้าใจน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือไอ้ไงมันมีตัวสำรองพี่ก็เรียกได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะน้องไม่เป็นไรหรอก แต่พี่เข้าใจนะพี่เข้าใจน้องจริงน้องวรกิจ พี่เข้าใจพี่เข้าใจจริงน้องชาย ถ้าไข่ไปนอนเหรอก้าวมันออกแก๊งไปซะ
ไปน้องต่อมาได้แล้ว
ครับน้องพี
ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม
น้องพีระเดช
ไอ้เหี้ยโคตรเหลือเลยเหี้ยวิลลี่ไอ้สัตว์ ไอ้เหลือเด้ย